ผู้เจ้าบอกอานิสงส์ของการสั่งสมสุตตะ การสาธยายคำพูดของพระตถาคต แล้วทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น อานิสงส์สี่ประการ นะ อันดับแรก ถ้าเธอมีสติหลงลืมกาละ เธอจะไปบังเกิดในหมู่ เทวดา ชั้นใดชั้นหนึ่ง บทธรรมที่เธอเคยสั่งสมมานั้น นะเธอระลึกได้ ในขณะที่เธอมีความสุขอยู่ในภพนั้น สติเกิดขึ้นช้าแต่ สามารถบรรลุธรรมได้เร็วพลัน สติเกิดช้าเพราะมัวแต่เพลินอยู่กับความเป็นสุขในความเป็นเทวดาเนี่ยนะ แต่พอระลึกได้เองปุ๊บว่าโอ้เราเคยประพฤติปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิที่เสถียรธรรมสถานปั๊บ การบรรลุธรรมเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน นะเป็นอริยบุคคล นี่อานิสงส์ประการที่หนึ่ง อานิสงส์ประการที่สอง ธรรมะเกิดขึ้นในใจเขาเองไม่ได้แต่ เขาได้ยินภิกษุผู้มีฤทธิ์มีความชำนาญแห่งจิตขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท นะ พวกเทพทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วนะ แม้สติจะเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมก็จะเกิดขึ้นในเร็วพลัน นะ เพราะระลึกได้ว่าเออ ธรรมะที่ภิกษุแสดงเนี่ย เหมือนกับที่ตนเองเคยประพฤติพรหมจรรย์มาแล้ว ในชาติก่อนๆนั้น เขาระลึกขึ้นได้ ทำให้เขาบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลนี่อานิสงส์ประการที่สองอานิสงส์ประการที่สาม เขาระลึกเองไม่ได้ภิกษุผู้มีฤทธิ์ไม่ได้ไปแสดงธรรมให้เขาแต่ เทพบุตรย่อมแสดงธรรม ในเทพบริษัทด้วยกัน นั้นเทพบุตรบางคน นะ รู้ธรรมะพระศาสดาแล้วแสดงธรรมให้กับเทพบริษัท เหมือนกับมนุษย์แสดงธรรมให้กับมนุษย์ด้วยกันอย่างนี้อืม หมู่เทพทั้งหลายก็ได้ระลึกขึ้นว่าเออ นะ นี้เหมือนกับธรรมะที่เราเคยประพฤติมาแล้วเมื่อในกาลก่อนนะ สติกว่าจะเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่เมื่อระลึกได้แล้วนะการบรรลุธรรมก็เกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน อย่างที่สี่ ไม่เจอทั้งสามกรณี แต่เทพบุตรผู้เกิดก่อน ได้เตือนเทพบุตรผู้เกิดหลังว่า ท่านยังระลึกถึงธรรมะที่ท่านเคยประพฤติปฏิบัติได้หรือไม่หนอ นะ เทพบุตรผู้ได้ถูกเตือน ก็เกิดระลึกได้ขึ้นมา ก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ในเร็วพลันอีกเหมือนกัน นี่เป็นประโยชน์ของการ สั่งสมสุตตะได้มากนะ คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น